All the Light We Cannot See ดั่งแสงสิ้นแรงฉาน ฉายในปี 2023 เป็นทีวีซีรีส์จาก Netflix นะครับ ซีรีส์ก็เล่าเรื่องราวของมารีรอเรเรอบัง เด็กสาวน่ารักคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับแดเนียลเรอบัง พ่อเลี้ยงเดี่ยว ทำงานเป็นผู้ถือกุญแจพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และธรรมชาติของกรุงปารีส พ่อของเธอสร้างแบบจำลองบ้านเมืองให้กับเธอได้เรียนรู้และจดจำเพื่อไปไหนมาไหนได้คนเดียวได้ ทั้งยังสอนให้รู้จักเรื่องราวและมนต์เสน่ห์ของสิ่งของต่างๆในพิพิธภัณฑ์ รวมถึงหินที่มีค่าจำนวนมากที่พ่อเก็บรักษาเอาไว้ โดยเฉพาะเพชรที่ชื่อว่าทะเลเพลิง เป็นเพชรต้องคำสาปที่มีมูลค่ามากที่สุดมากกว่านำเพชรทั้งหมดทุกชิ้นในพิพิธภัณฑ์มารวมกันซะอีก แต่เพชรนี้ก็มีคำสาปหากใครจับมันด้วยมือเปล่าจะมีชีวิตเป็นอมตะแต่จะเกิดความหายนะกับคนที่เขารัก มารีมีกิจวัตรประจำวันที่สำคัญที่สุดก็คือการฟังวิทยุคลื่นสั้น 13.10 ที่ผู้จัดนั้นมีนามปากกาว่าศาสตราจารย์ เขาจะเล่าเรื่องราวในชีวิต บอกเล่าความเป็นจริงให้กับผู้ที่รับฟังมากกว่าการแสดงความคิดเห็น มีความเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าตำนาน ทุกการออกอากาศนั้นราวกับมีมนต์เสน่ห์ที่ทำให้มารีนั้นต้องมนจนมิอาจถอน แต่แล้ววันหนึ่งนายทหารนาซีเยอรมันก็เข้ายึดกรุงปารีส แดเนียลเรอบังก็ทำการจัดการกับสิ่งของมีค่าทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์ ส่งเพชรทั้งหมดใส่ไว้ในกระดูกศีรษะไทแรนอซอรัสเล็ก ส่งไปยังที่อื่น ส่วนเพชรที่ชื่อว่าทะเลเพลิงนั้นก็นำติดตัวไปด้วย ทั้งสองพ่อลูกตัดสินใจไปบ้านญาติที่แซงมาโล ซึ่งเป็นบ้านของปู่ของมารีที่ชื่อว่าเอเตียง ซึ่งเอเตียงนั้นก็คลั่งไคล้วิทยุด้วยกันกับมารี ซึ่งนั่นมันทำให้ปู่เอเตียงและมารีสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว และมารีนี่เองที่ทำให้คุณปู่เอเตียงกล้าออกจากบ้านอีกครั้ง หลังจากสิ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอันโหดร้ายที่ทำให้ปู่เอเตียงนั้นไม่กล้าออกจากบ้านหลังนั้นอีกเลย แดเนียลเรอบังพยายามให้มารีใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้ให้ได้โดยรวดเร็ว เขาจึงพยายามสร้างแบบจำลองของเมืองในอัตราส่วนที่ถูกต้องที่สุด และเมื่อสร้างเสร็จแล้วมารีจะได้สัมผัสแบบจำลองนี้ และสามารถเดินไปไหนมาไหนตามพื้นที่ของเมืองต่างๆได้โดยอิสระ แต่การสร้างแบบจำลองของเมืองนั้นก็มีอัตราส่วนที่ต้องแม่นยำที่สุด แดเนียลจึงจำเป็นจะต้องเดินไปรอบเมืองและนับก้าวไปทุกถนน นั่นมันก็ทำให้เกิดกระแสการพูดแบบปากต่อปากจนไปเข้าหูของนายทหารฝ่ายนาซีเข้านายทหารฝ่ายนาซีจึงได้ส่งตำรวจเกสตาโปเข้ามาตรวจสอบที่บ้านของปู่เอเตียงแม้ว่าแดเนียลนั้นจะพูดปัดไปว่าเป็นการสร้างแบบจำลองเท่านั้นและก็ปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาเอาไว้ไม่ให้รับรู้ว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ปารีสแต่ทางตำรวจเกสตาโปก็ไม่เชื่อจึงนำเอกสารประจำตัวปลอมของแดเนียลไปตรวจสอบอีกที จากนั้นแดเนียลเรอบังก็ได้สารภาพกับปู่เอเตียงว่าที่เขามานั้นก็ได้นำเพชรทะเลเพลิงที่มีมูลค่ามหาศาลติดตัวมาด้วยและเพชรนี้เป็นที่ต้องการของนาซีเป็นอย่างมาก ต่อมาปู่เอเตียงและพี่สาวของเขาและเพื่อนๆวัยชราได้เปิดเผยกับแดเนียลว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นก็คือกลุ่มต่อต้านนาซีทำงานใต้ดินส่งข้อมูลลับให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐอเมริกาบ่งบอกยุทธศาสตร์และข่าวสารทั้งหมดให้โดยที่ปู่เอเตียงนั้นทำหน้าที่เป็นนายวิทยุส่งสัญญาณคลื่นสั้นเป็นรหัสลับไปบอกกับฝ่ายสัมพันธมิตรให้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวและยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่นาซีใช้ในแซงมาโล แต่เพื่อความปลอดภัยของมาลีกลุ่มต่อต้านจึงวางแผนให้แดเนียลนั้นเดินทางไปปรากฏตัวในปารีสทำทีว่าจะเดินทางไปทั่วและก็หลบหนีออกไปยังประเทศสเปน ซึ่งแดเนียลเองก็ได้สัญญากับมารีว่าจะรีบกลับมารับก่อนที่จะเดินทางแดเนียลได้เก็บเพชรทะเลเพลิงนั้นเอาไว้กับแบบจำลองของเมืองที่เขาสร้างเอาไว้นั่นเอง ในปี 1994 อันเป็นปีที่ทางนาซีนั้นเหนื่อยล้าเต็มทีเพราะถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีอย่างหนักหน่วงและก็ใกล้จะถึงจุดจบของพรรคนาซีและฝ่ายอักษะที่มันจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ในขณะที่นาซีนั้นเข้ายึดเมืองแซงมาโลทั้งหมดก็ก่อกำแพงขนาดใหญ่ปิดล้อมเมืองเอาไว้ไม่ให้ชาวเมืองนั้นหลบหนีออกไปได้ ซึ่งแท้จริงแล้วการก่อกำแพงเช่นนี้เป็นการป้องกันไม่ให้มารีหญิงสาวตาบอดหนีออกจากเมืองนั่นเอง มารีลอแรเรอบังก็ได้กลายเป็นหญิงสาววัยรุ่นแล้วถึงแม้ว่าเธอนั้นจะใช้ชีวิตอยู่เพียงตัวคนเดียวในบ้านของปู่เอเตียงแต่เธอก็ยังใช้ชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง ทุกสัปดาห์นั้นเธอจะออกไปนอกบ้านเพื่อไปรับขนมปังมาประทังชีวิตเดินไปยังกำแพงที่ฐานรากนั้นเต็มไปด้วยหอยนางรมที่ครั้งหนึ่งพ่อของเธอนั้นเคยพามาเพื่อหาหอยนางรมสดกิน และเธอนั้นก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยลูกพีชกระป๋องเท่านั้น แต่ภารกิจที่ใหญ่ของมารีก็คือการสืบสานหน้าที่ของปู่เอเตียงออกอากาศคลื่นวิทยุ 13.10 อ่านนวนิยายเยาวชนตามบทและหน้าต่างๆที่หน่วยต่อต้านนาซีได้มอบหมายให้กับเธอว่าจะอ่านหน้าไหนในวันไหนและอ่านบทที่เท่าไหร่ ซึ่งเธอนั้นก็รับรู้ว่านั่นมันคือรหัสที่ส่งให้กับทหารของสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการทิ้งระเบิดในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และหลังจากที่อ่านนวนิยายเสร็จแล้ว มารีก็จะพูดถึงความรู้สึกภายในใจ ตามหาปู่เอเตียงและแดเนียลพ่อของเธอ เธอพูดไปพร้อมๆกับเปิดเพลงคลาสสิก เสียงของเธอก็เป็นเหมือนดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับชาวเมือง ที่ใช้เป็นอาวุธทางใจในการฝ่าฟัน และมีชีวิตอยู่ต่อไปในสงครามได้ และเสียงของมารีนั้นก็เป็นเหมือนดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับนายทหารวิทยุคนหนึ่งจากฝั่งเยอรมนี ถึงแม้ว่านายทหารคนนั้นจะมีหน้าที่ในการตามหาการออกอากาศในเมืองก็ตาม แต่นายทหารหนุ่มก็ไม่เคยเปิดเผยตำแหน่งของการออกอากาศวิทยุ 13.10 เลย และนี่ก็คือชีวิตของมารีรอแรเรอบัง หญิงสาวตาบอดผู้แข็งแกร่งและงดงาม ผู้ที่มีภารกิจอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากกว่าชีวิตของเธอและใครหลายคน อีกมุมหนึ่งในประเทศเยอรมนี แวร์เนอร์ เฟนนิก เด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ในด้านการประกอบวิทยุ และการหลงใหลในการฟังวิทยุคลื่น 13.10 ที่เป็นของชาวต่างชาติ ซึ่งจัดรายการโดยศาสตราจารย์เป็นอย่างมาก และแม้รู้อยู่แก่ใจว่าการฟังคลื่นวิทยุจากต่างประเทศนั้น มีบทลงโทษถึงการประหารชีวิตก็ตาม แต่เขานั้นก็ไม่สนใจ เขาหลงไหลในสิ่งที่ศาสตราจารย์พูดเป็นอย่างมาก นั่นก็คือความจริงของชีวิต พูดเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าความเชื่อ เขาเป็นเด็กหนุ่มกำพร้าที่โตมาเพียงลำพังกับน้องสาว ภายใต้การดูแลของสำนักมิชชันนารี แต่แล้ววันหนึ่งพรสวรรค์อันโดดเด่นของแวร์เนอร์ก็ดันไปเข้าตาทหารฝ่ายนาซี นายทหารผู้เข้มขรึมคนหนึ่งก็ได้พาตัวเขาไปทดสอบประกอบเครื่องรับวิทยุที่พังแล้ว และเขาก็ทำมันได้อย่างดีและรวดเร็ว นั่นมันทำให้เขานั้นถูกบังคับให้เข้าร่วมกับกองกำลังเยาวชนฮิตเลอร์ และก็ได้กลายเป็นพลวิทยุที่เก่งที่สุดของรุ่นทันที เขาได้ถูกส่งตัวไปยังสมรภูมิทางตะวันออก แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขานั้นถูกเรียกตัวมาที่แซงมาโลในประเทศฝรั่งเศส มีหน้าที่ดักฟังวิทยุคลื่นสั้นทั้งหมดที่ออกอากาศแบบผิดกฎหมาย และระบุตำแหน่งให้กับทหารฝ่ายนาซีเข้าไปจัดการ แต่ทุกวันและทุกคืนในแซงมาโลนั่นเอง เขาก็ได้ฟังคลื่นวิทยุคลื่นสั้น 13.10 ซึ่งผู้ดำเนินการออกอากาศนั้นไม่ใช่เสียงของศาสตราจารย์อีกแล้ว แต่กลับเป็นเสียงของเด็กสาวคนหนึ่งที่ออกอากาศทุกค่ำคืน และแม้ว่าทั้งเมืองนั้นจะถูกระดมทิ้งระเบิดจากฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ตาม แต่เสียงของหญิงสาวอันสดใสก็ถูกออกอากาศตลอดเวลา ในขณะที่ระเบิดนั้นถูกระดมทิ้ง เสียงอันสดใสของหญิงสาวนั้นก็ได้อ่านนวนิยายเยาวชนอย่างนิ่งเรียบและลื่นไหล โดยที่ไม่สนใจเสียงระเบิดโครมคราม หลังจากนั้นเสียงอันสดใสก็พูดตบท้ายด้วยการตามหาปู่และพ่อของเธออันเป็นที่รัก น้ำเสียงนั้นบ่งบอกว่าเธอมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งปู่และพ่อจะได้ยินเสียงของเธอออกอากาศและกลับมาหาเธอตามที่สัญญาเอาไว้ นายทหารหนุ่มพยายามป้องกันคลื่นสั้น 13.10 ด้วยชีวิต แม้ว่าจะถูกกดดันจากเพื่อนในหน่วยเดียวกันก็ตาม หรือถูกกดดันจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ตาม แต่เขาก็ไม่ยอมเปิดเผยสถานที่ตั้งของการออกอากาศคลื่นวิทยุแห่งนี้เลย ไรโฮน ฟอน รัมเพล นายทหารชั้นบัญชาการของนาซีนายหนึ่งของหน่วย SS ผู้ได้รับมอบหมายในการรวบรวมเพชรและสิ่งของมีค่าทั้งหมดในประเทศฝรั่งเศสไปมอบให้กับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และอาณาจักรไรที่ 3 เขาเป็นผู้หลงใหลในตำนานพื้นเมืองและได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของเพชรอาถรรพ์ที่ชื่อว่าทะเลเพลิง เขารู้ว่าเจ้าเพชรนั้นถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และธรรมชาติแห่งกรุงปารีสจึงนำกองกำลังเข้ามายึดกรุงปารีสเอาไว้ และก็ค้นไปทั่วพิพิธภัณฑ์เพื่อหาทะเลเพลิงให้ได้ แต่แล้วทะเลเพลิงนั้นก็ถูกย้ายไปแล้ว โดยภัณฑารักษ์ผู้เก็บรักษากุญแจของพิพิธภัณฑ์ ไรโฮข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตของครอบครัวนายภัณฑารักษ์คนหนึ่ง ซึ่งเขาเองนั้นก็ได้ยอมบอกว่าแดเนียลเรอบังได้เก็บทะเลเพลิงไปกับตัวด้วย และก็หลบหนีไปกับลูกสาวตาบอดที่ชื่อว่ามาเรียรอแรเรอบังไปยังเมืองแซงมาโล ไรโฮนฟอนรัมเพลจึงทำการเคลื่อนย้ายกองทัพมาที่เมืองแซงมาโลทันที จากนั้นภัยสงคราม ความบ้าอำนาจของผู้นำ ความรัก ความสูญเสีย และตำนานแห่งทะเลเพลิง จึงได้เหวียงให้ทุกคนนั้นมาเจอกันที่เมืองแซงมาโล เมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และเป็นเมืองที่กำลังจะตายในไม่ช้า ปู่เอเตียงก็คือศาสตราจารย์ อดีตนายทหารที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต้องมารักษาบาดแผลแห่งสงครามภายในบ้านของพี่สาวหลังหนึ่งในเมืองแซงมาโล และจัดรายการวิทยุคลื่นสั้น 13.10 ภายใต้สมญานามว่าศาสตราจารย์ เขาเลือกที่จะพูดความจริงมากกว่าการแสดงความคิดเห็น พูดเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าพูดเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติและความงมงาย เขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้มาเรียรอแลเรอบัง หญิงสาวตาบอดชาวฝรั่งเศส และแวร์เนอร์เฟนเนิร์กชายหนุ่มอัจฉริยะชาวเยอรมัน แวร์เนอร์เฟนเนิร์กได้พบกับปู่เอเตียง ซึ่งปู่เอเตียงนั้นเชื่อมั่นในตัวของแวร์เนอร์ว่าจะเป็นคนดี จนท้ายที่สุดหลังจากที่ปู่เอเตียงนั้นได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดที่อเมริกา ระดมทิ้งราวกับห่าฝน และแรงอัดจากลูกปืนใหญ่ที่ยิงถล่มเมือง ปู่ก็ได้เปิดเผยว่าเขานั้นคือศาสตราจารย์ ก่อนจะเสียชีวิต ปู่เอเตียงก็ได้มอบหมายให้แวร์เนอร์ไปช่วยมาเรียเลอแลเรอบัง ที่กำลังถูกไรโฮนฟานรัมเพลคุกคามตามหาเพชรอยู่ ส่วนก่อนหน้านี้แดเนียล เรอบังถูกไรโฮนฟอนลัมเพลจับได้ที่กรุงปารีสในขณะที่กำลังวางแผนปลอมการหลบหนี แดเนียลนั้นถูกไรโฮนทรมานอย่างหนักมากกว่า3ชั่วโมงเพื่อถามหาว่าทะเลเพลิงนั้นอยู่ที่ไหนแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวเจียนตายแต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยจนทำให้นายทหารชั้นผู้นำของหน่วย SS ทนไม่ได้จบชีวิตของแดเนียลด้วยปืน จากนั้นไรโฮนฟอนรัมเพลจึงระดมสรรพกำลังทำการเข้ายึดเมืองแซงมาโลและตามหาตัวของมารีโลแลรอบังจนพบที่ซ่อนพร้อมกับเครื่องส่งวิทยุซึ่งตรงกับค่ำคืนวันที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นยึดเมืองแซงมาโลอย่างเต็มตัว ในค่ำคืนวันที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทหารฝ่ายนาซีในเมืองแซงมาโลอย่างหนักหน่วงในค่ำคืนวันเผด็จศึกไรโฮฟอนรัมเพลหอบสังขารอันเจ็บปวดที่เกิดจากพิษของสงครามรวมถึงพิษภายในจิตใจมาถึงที่ซ่อนของมารีเลอแลรอบังซึ่งเธอนั้นมีปืนเพียงแค่กระบอกเดียวกับกระสุนเพียงแค่6นัดสำหรับป้องกันตัวแค่นั้น แม้ว่ามารีจะใช้สิ่งของกีดขวางบังประตูทางเข้าห้องส่งวิทยุอย่างหนาแน่นแล้วก็ตาม แต่ไรโฮนฟอร์มรัมเพลก็ผูกระเบิดเอาไว้กับประตูแล้วก็ดึงชนวนระเบิดจนทำให้แนวป้องกันนั้นพัง มารียิงปืนป้องกันตัวไปถึง5นัดแต่ก็ไม่อาจหยุดความบ้าคลั่งของไรโฮนฟอนรัมเพลที่ต้องการทะเลเพลิงไปไม่ได้เลย แต่ในขณะที่มารีกำลังจะจวนตัวถึงที่สุดแล้วเวนเนอร์เฟนเนิร์กนายทหารวิทยุหนุ่มชาวเยอรมันผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเลยนอกจากความหลงใหลในวิทยุคลื่นสั้น 13.10 และเมื่อได้รับคำสั่งจากปู่เอเตียงที่สิ้นลมไปแล้วเขาก็รีบวิ่งฝ่าดงกระสุนและดงระเบิดจนมาถึงบ้านของปู่เอเตียงซึ่งเป็นที่ซ่อนของมารีจนได้ เขานั้นได้ต่อสู้กับไรโฮนฟอนรัมเพลไปมาจนทำให้แบบจำลองเมืองแซงมาโลพังจนได้เห็นว่าเพชรทะเลเพลิงนั้นถูกซ่อนอยู่ในนั้น และทหารหนุ่มก็เพลียงพล้ำถูกปืนของหัวหน้าหน่วย SS เตรียมจ่อยิงแต่มารีหญิงสาวที่มีประสาทสัมผัสด้านการได้ยินอย่างดีเยี่ยมก็ได้เดินย่องเข้ามาจากด้านหลังอย่างแผ่วเบา ไรโฮนฟอนรัมเพลไม่ทันจะตั้งตัวก็ขยับเท้าเพียงนิดเดียวมารีก็ลั่นไกปืนส่งกระสุนนัดสุดท้ายเข้าหัวของนายพลหัวหน้าหน่วย SS ราวกับจับวาง เขาก็ล้มลงตรงหน้าทะเลเพลิงพอดิบพอดี แวนเนอร์เฟนเนิร์กสงสัยว่าเพชรนั้นมันคืออะไรเขากำลังจะจับมันขึ้นมาด้วยมือเปล่าแต่มารีก็ห้ามเอาไว้ทัน มารีลอแรเรอบังกับแวนเนอร์เฟนเนอร์สสัญญาว่าจะพบเจอกันอีกครั้งแวนเนอร์สัญญาว่าจะตามหามารีโดยฟังจากการออกอากาศวิทยุที่มารีจัดบอกว่าเขานั้นจะตามหาเธอไม่ว่าเธอจะจัดรายการอยู่ที่ไหนก็ตามเขาสามารถหาเธอจนได้อย่างแน่นอน จากนั้นทั้งสองก็จูมพิษกันและจากนั้นแวนเนอร์ก็ยกผ้าขาวมอบตัวกับทหารอเมริกัน ในขณะที่ชาวเมืองแซงมาโลโห่ร้องดีใจและออกมาจากที่ซ่อนร่วมแสดงความยินดีที่นายทหารอเมริกันนั้นสามารถปลดแอกพวกเขาจากนาซีได้แล้ว มารีรอแรเรอบังก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าหยิบเจ้าเพชรทะเลเพลิงนั้นที่มันวางอยู่ตรงหน้านายทหารหน่วย SS ผู้บ้าคลั่งและภายใต้ซากเมืองจำลองที่ปลักหักพังแซงมาโลที่พังจากการต่อสู้เมื่อคืนนั้นเธอก็ห่อมันไว้อย่างดีเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเธอนั้นจะไม่เผลอไปใช้มือเปล่าสัมผัสมัน มารีหยิบไม้เท้าของเธอแล้วก็เดินออกมาจากบ้านผ่านฝูงชนที่กำลังโห่ร้องดีใจทุกคนแสดงความยินดีกับเธอเธอได้แต่ยิ้มรับและก็รีบเดินทางเข้าหาทะเล มารีรอแรเรอบังยืนอยู่หน้าชายหาดที่เบื้องหน้านั้นคือทะเลอันเวิ้งว้างและก็ว่างเปล่าเธอค่อยๆเปิดผ้าเช็ดหน้าออกเธอค่อยๆคลี่ผ้าเช็ดหน้าที่ห่อเพชรทะเลเพลิงเอาไว้อย่างระมัดระวังและเธอก็เขวี้ยงเจ้าเพชรเม็ดนั้นด้วยกำลังที่มีทั้งหมดส่งทะเลเพลิงสู่ท้องทะเล จากนั้น All the Light We Cannot See ดั่งแสงสิ้นแรงฉานก็จบลงณตรงนี้ All the Light We Cannot See ดั่งแสงสิ้นแรงฉานฉายในปี 2023 เป็นทีวีซีรีส์จาก Netflix Original นะครับ ก็เป็นซีรีส์ดราม่าอเมริกันที่กำกับโดยชอนเลวีสร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกัน ซึ่งได้รับรางวัลพูลิเซอร์ของแอนโทนีโดออนำแสดงโดยอาเรียมีอาโรเบตตี้ มาร์ค รัฟฟาโร และฮิวลอรีซีรีส์นั้นมีความยาว 4 ตอน ติดตามเรื่องราวของเด็กหญิงชาวฝรั่งเศสตาบอดที่ชื่อว่ามารีรอแรเรอบัง และนายทหารเยอรมันที่ชื่อว่าแวร์เนอร์เฟนเนิร์กที่มาพบกันด้วยความหลงใหลในคลื่นวิทยุสั้น 13.10 ซึ่งเป็นช่วงที่ทหารนาซีเยอรมันนั้นเข้ายึดครองประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในปี 1944 ซึ่งเป็นช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ดั่งแสงสิ้นแรงฉานก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ทรงพลังเป็นอย่างมากครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวของผู้คนภายใต้ภาวะสงครามโลกครั้งที่2นั้นได้อย่างงดงามไม่แพ้กับหนังสงครามโลกครั้งที่2เรื่องไหนเลยนะครับ ชีวิตอันทุกข์ยากอดอยากของผู้คนภายใต้สงครามนั้นนะฮะก็สะท้อนออกมาได้อย่างดีและทำให้เห็นว่าแต่ละคนนั้นมีบาดแผลจากสงครามโลกมากแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้นะฮะความงดงามที่มันซ่อนอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังและบาดแผลแห่งสงครามนั้นมันสะท้อนออกมาภายใต้เด็กสาวตาบอดที่ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตามนะครับแต่เธอก็ยังสามารถรับรู้ถึงความโหดร้ายทารุณของสงครามได้ไม่แพ้กับคนสายตาดีครับและในขณะเดียวกันนะฮะถึงแม้ว่าเธอนั้นจะตาบอดแต่เธอก็สามารถมองเห็นความสวยงามที่มันถูกบดบังด้วยแสงอันมืดมิดได้ซึ่งมันส่งผลผ่านทางความรักและความปรารถนาดีของคนรอบข้างของตัวเธอครับและเธอก็สามารถส่งต่อความรู้สึกอันงดงามนั้นไปให้กับผู้คนจำนวนมากมายภายใต้ภาวะสงครามได้ด้วยเช่นกันนะฮะ และก็แน่นอนว่าอาเรียมีอาโรเบตีรับบทหญิงสาวตาบอดนั้นทำได้ดีจนเรารู้สึกถึงความสะเทือนใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งมันละลายหายไปภายใต้ดวงตาอันสดใสและรอยยิ้มของเธอได้เลยครับไม่น่าเชื่อว่านี่คือนักแสดงสาวที่ตาบอดจริงๆด้วยนะครับแต่กลับสามารถใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเธอในการแสดงที่มันสัมผัสกับบทภาพยนตร์เธอสามารถแสดงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับสิ่งที่อยู่รอบข้างของเธอได้สามารถถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเธอต่อผู้คนต่างๆได้อย่างดีงามและงดงามไร้ที่ตินะครับ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือเรื่องนี้คือผลงานการแสดงของเธอเรื่องแรกๆในชีวิตของเธอด้วยซ้ำเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเธอจะสามารถแสดงได้เก่งขนาดนี้เลยนะครับเก่งขนาดที่ว่าสามารถรับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้เลยก็ว่าได้ครับ นอกจากเธอแล้วนะครับนักแสดงทุกคนเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครได้ดีมาก มาร์ค รัฟฟาโลถ่ายทอดเรื่องราวของพ่อที่ทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตลูกได้ดีเพื่อสอนให้ลูกรู้จักการใช้ชีวิตในโลกด้วยตัวคนเดียวได้ยอมเสียสละของชีวิตตัวเองได้อย่างไม่ลังเลในส่วนตัวแล้วนะฮะระหว่างฉากพ่อกับลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกน้ำตาไหลได้แทบทุกครั้งเลยนะครับและฮิวรอรี่ที่รับบทเป็นคุณปู่ผู้ที่มีบาดแผลมาจากสงครามโลกครั้งที่1นั้นก็สามารถถ่ายทอดบทนี้ได้อย่างดีงามมากๆเลยนะครับ แต่ที่ดีงามมากกว่ากลบภาพความเลวร้ายของตัวละครเลยก็คือการแสดงของลาไฮเดนเกอร์ที่รับบทเป็นนายพลนาซีที่ตามหาทะเลเพลิงครับ เขาสามารถถ่ายทอดบาดแผลทางร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะช่วงท้ายนะที่เขาได้เผชิญหน้ากับหญิงสาวตาบอดนั้นนะฮะมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับดังนั้นนะฮะฝีมือการแสดงของนักแสดงทุกคนจึงมีความงดงามไม่แพ้กับเนื้อเรื่องและบรรยากาศของภาพยนตร์เลยด้วยซ้ำครับ งานด้านภาพก็ถือว่างดงามราวกับถอดจินตนาการออกมาวางไว้ที่จอภาพยนตร์เลยนะครับการย้อมสีการถ่ายทอดบรรยากาศของความเป็นหนังย้อนยุคนั้นก็ทำได้ดีแสงแดดแสงไฟที่มันฉาบทาบภูมิทัศน์ต่างๆนะฮะรวมถึงที่มันสาดส่องไปยังห้องหับต่างๆเนี่ยก็งดงามจนไม่อาจบรรยายได้เลยครับ มันมีความสวยที่มีความละมุนของแสงและมีความละเมียดละไมในทุกมุมกล้องด้วยนะครับ production ถือว่าดีงามมากนะฮะข้าวของเครื่องใช้ก็สุดจะปาณีตสรรหาสิ่งของมาประกอบฉากได้เหมาะนะครับซากปรักหักพังของเมืองก็สมจริงควันไฟจากสงครามนะฮะก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็สามารถพูดได้ว่านี่คือการถ่ายทอดโศกนาฏกรรมที่งดงามที่สุดครั้งหนึ่งในวงการภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ครับ ชอบที่สุดก็คือการถ่ายทอดหัวใจสำคัญของเรื่องในหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของครอบครัวการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของชาวเมืองความสัมพันธ์ของตัวละครที่มีต่อความชอบส่วนตัวนะฮะโดยเฉพาะวิทยุครับหรือแม้แต่การถ่ายทอดความหมายในเชิงลึกแม้ว่าตัวละครของเรื่องเนี่ยจะชอบฟังวิทยุอย่างมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่หนังก็ทำให้เรารับรู้ว่าคนที่ชอบนั้นใช่ว่าจะชอบการฟังด้วยหูเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ชอบด้วยการสัมผัสทางใจทางความรู้สึกสัมผัสได้มากกว่าการใช้ประสาทสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงซะมากกว่าอีกนะครับ ซึ่งไอความหมายของคนที่ชอบฟังรายการวิทยุ 13.10 เนี่ยแท้จริงแล้วเขาไม่ได้ชอบฟังสิ่งนั้นหรอกนะครับแต่สิ่งที่เขาได้ยินนั้นมันเปรียบเสมือนแสงที่อยู่ในความมืดและมันส่องนำทางพวกเขานั่นเองมากกว่าล่ะนะครับ หนังก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของพรรคนาซีในแง่ที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับคติชนวิทยาได้อย่างดีงาม ซึ่งพวกเรานั้นก็สามารถรับรู้กันมาก่อนแล้วนะครับว่าพรรคนาซีนั้นชอบตำนานมากแค่ไหน ในภาพยนตร์หลายเรื่องนั้นก็เห็นพรรคนาซีพยายามแสวงหาวัตถุอาถรรพ์สิ่งของมีค่าหรืออะไรก็ตามนะฮะที่สามารถนำมาใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้นั่นแหละนะครับ ซึ่งในดั่งแสงสิ้นแรงฉานนั้นก็นำมาใช้โดยการใส่ตำนานเพชรอาถรรพ์ที่ชื่อว่าทะเลเพลิงลงไปแล้วก็ให้นายทหารระดับหัวหน้าตามหาเพชรอาถรรพ์นี้นะฮะอาจจะกล่าวได้ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่สามารถถ่ายทอดเบื้องลึกเบื้องหลังหรือความต้องการของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และก็พรรคนาซีได้ในมุมนี้อย่างชัดเจนเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่าเรื่องนั้นก็ถือว่างดงามและมหัศจรรย์มากนะครับเป็นการเรียงลำดับเรื่องที่ดำเนินคู่ขนานกันไประหว่างอดีตกับปัจจุบันซึ่งวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ทำให้เรานั้นชวนติดตามแบบไม่สามารถละสายตาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันจะดำเนินเรื่องไปถึงจุดไหนนะฮะก็จะมีส่วนของอดีตนั้นมาอธิบายเพิ่มเติมครับนั่นมันสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับเนื้อเรื่องได้อย่างดีมากและที่สำคัญก็คือมันไม่ทำให้เราเบื่อเลยนะครับ ซีรีส์นั้นมีจุดสะเทือนใจอยู่หลายจุดไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่เป็นที่รักหรือความรักที่พ่อมีแต่ลูกสาวก็ทำให้รู้สึกสะเทือนใจได้ด้วยเช่นกันครับ ตลอดทั้งเรื่องนะฮะเขาสามารถสั่นอารมณ์ของเราได้แบบไม่พักเลยฮะสามารถดูแบบ4ตอนรวดจบได้ทันทีและที่สำคัญก็คือแม้ว่าจะเป็นหนังดราม่าแต่กลับสนุกมากๆนะครับเรานั้นเอาใจช่วยตัวละครอยู่ตลอดเวลาเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับเหมือนว่าทุกอย่างในซีรีส์เนี่ยมันจะดูดีงามไปซะทั้งหมดแต่ส่วนตัวกลับมีจุดที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจจนจำเป็นจะต้องตัดคะแนนความชอบของซีรีส์เรื่องนี้ลงไปเลยนะครับตรงที่เขาเนี่ยได้ใส่ภาพความโหดเหี้ยมโหดร้ายจิตใจหยาบช้าของนายทหารระดับสูงผู้นำของนาซีจนเราเนี่ยรู้สึกว่านายทหารระดับชั้นผู้นำเนี่ยนะฮะไม่มีใครเป็นมนุษย์เลยนะครับไม่มีความเมตตากรุณาหรือมีมิติที่มีความขัดแย้งภายในจิตใจเลยครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวละครระดับผู้นำทหารของนาซีหลายคนเนี่ยออกมาแบบแบนๆเรียบๆเหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะครับเหมือนกับว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสั่งคำสั่งขึ้นมาแล้วก็ทำตามแบบตรงๆทื่อๆเท่านั้นเองครับ ส่วนตัวมองว่านะฮะแม้ว่าซีรีส์เนี่ยต้องการจะถ่ายทอดความโหดร้ายของภาวะสงครามและความโหดร้ายของนาซีมากแค่ไหนแต่ก็สามารถใส่มิติที่เป็นขั้วตรงกันข้ามกับความขัดแย้งภายในใจของตัวละครออกมาได้ด้วยก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องทำออกมาในมิติเดียวแบบนั้นนะครับ แต่มิติเนี้ยก็ต้องขอยกเว้นให้กับผู้นำทหารนาซีที่นำกองกำลังมาหาเพชรที่เมืองแซงมาโรนะฮะเพราะตัวละครตัวนี้มีมิติมากกว่าตัวละครตัวอื่นหลายตัวด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับหากใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนในสงครามโลกครั้งที่2หากใครชอบภาพยนตร์เรื่อง The Pianist สงครามความหวังบัลลังก์เกียรติยศที่ฉายในปี 2002 หากใครชอบภาพยนตร์เรื่อง The Boy in the Striped Pajama เด็กชายในชุดนอนลายทางที่ฉายในปี 2008 หากใครชอบภาพยนตร์ Schindler's List ชะตากรรมที่โลกไม่ลืมที่ฉายในปี 1993 รับรองว่าควรรับชมอย่างยิ่งเลยนะครับ เชื่อเถอะนะครับว่า All the Light We Cannot See ดั่งแสงสิ้นแรงฉาน ช่างงดงามทรงพลังและสะเทือนใจขั้นสุดเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วอยากหาหนังสือมาอ่านทันที เป็นซีรีส์ที่จะสร้างความงดงามความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างไม่รู้ลืมเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ All the Light We Cannot See ดั่งแสงสิ้นแรงฉานเอาไว้ที่ 9.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณและก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ